เทศบาลตำบลพลับพลานารายณ์จัดการทำประชาพิจารณ์เรื่องน้ำท่วมบริเวณเส้นทางเข้าวัดพระพลาเพื่อที่จะหาทางแก้ไขปัญหาน้ำท่วมที่ซ้ำซากค่ะ เมื่อช่วงเย็นวานนี้ที่บริเวณสนามเปตองทางเข้าวัดพระพลาเทศบาลตำบลพลับพลานารายณ์ได้จัดการทำประชาพิจารณ์เรื่องน้ำท่วมบริเวณเส้นทางเข้าวัดพระพลาโดยมีนายณัฐวัฒน์เรืองชัยโชคนายกเทศมนตรีตำบลพลับพลานารายณ์เป็นประธานในการร่วมประชาพิจารณ์ซึ่งมีประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมตามที่ทางเทศบาลตำบลพลับพลานารายณ์ได้ออกแบบผังก่อสร้างถนนเพื่อเสริมผิวถนนให้สูงขึ้นเพื่อเป็นการป้องกันปัญหาเรื่องน้ำท่วมเนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวได้เกิดปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากจากการทำประชาพิจารณ์ประชาชนในพื้นที่ได้นำเสนอเรื่องการขอขยายท่อระบายน้ำใหม่เพื่อเพิ่มขนาดให้ใหญ่ขึ้นเพราะเกรงว่าถ้าหากทำถนนใหม่ด้วยการยกระดับผิวถนนจะทำให้ปัญหาน้ำท่วมที่เกิดขึ้นน้ำอาจไหลเข้าสู่บ้านเรือนทั้งสองฝั่งที่อยู่ตลอดแนวเส้นทางเข้าวัดพระพลาและยิ่งจะสร้างปัญหาให้กับประชาชนที่อยู่อาศัยในพื้นที่ดังกล่าวนอกจากประชาชนที่ได้แสดงความคิดเห็นในครั้งนี้นายมนเทียนวานิชศรีนายกเทศมนตรีตำบลพระพลาได้เข้าร่วมกิจกรรมและได้แสดงความคิดเห็นแนวทางการแก้ไขในพื้นที่ดังกล่าวได้รับการช่วยเหลือจากปัญหาน้ำท่วมที่เกิดขึ้นทุกปีถ้ามีปริมาณฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนสำหรับการประชาพิจารณ์เรื่องน้ำท่วมบริเวณเส้นทางเข้าวัดพระพลาเป็นการเปิดรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่มีการลงทะเบียนและจัดทำแบบสอบถามการจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นของประชาชนเพื่อที่จะนำไปสรุปผลและดำเนินการแก้ไขปัญหาดังกล่าวที่เกิดขึ้นค่ะ